วันนี้จะพามาทดสอบความแรงบล็อกไร้สายมอเตอร์ไร้แปรงถ่าน brushless Osuka OSID832-P1 รุ่นนี้เป็นพี่ใหญ่ของเพื่อนแล้วก็ออกมาใหม่ล่าสุด เดี๋ยวมาดูความแรงของตัว บล็อกไร้สายกันครับ เปิดฉากมาด้วยเบอร์ 17 ครับ เป็นแบบ BFC ครับเพื่อนๆ ค่าความแข็งมันไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าหากมีโอกาสเนี่ยจะเอาน็อตที่มันมีค่าความแข็งที่มันเยอะกว่านี้มาทดสอบให้เพื่อนๆได้ดูกัน ในส่วนของ การขันออกนั้น เดี๋ยว วันว่างๆเดี๋ยวจะพาไปหาน็อตที่มันเป็นสนิมแล้วขันออกให้เพื่อนๆได้ดูกัน เบอร์ 17 ครับ นะครับ น็อตเบอร์ 17 เนี่ยแป๊บเดียว กี่วิเพื่อนๆนับได้กี่วิเมื่อกี้นะ ต่อไป เราจะมา ขยับไซส์มาเป็นเบอร์ 21 ครับ หัวน็อตแบบ BFC เหมือนกันครับ ขาดครับเพื่อนๆ ตัวนี้ขาดนะเบอร์ 21 ครับ สำหรับใครที่สนใจ มันมีตั้งแต่รุ่น 520 831 832 ไอ้831 กับ 832 เนี่ยมันเพิ่งจะออกมาได้ไม่นานเองครับ รุ่นนี้คือพี่ใหญ่ของเพื่อนเลย ราคา 832 พี่ใหญ่เนี่ยมันอยู่ที่ 3,000 กลางๆเลยกลางๆขึ้นไปนิดหน่อยเนี่ย รวมค่าจัดส่ง ราคามันก็แล้วแต่ พื้นที่ของแต่ละท่านด้วยนะครับเพื่อนๆก็แล้วแต่ละร้านด้วย แล้วก็บางทีเผื่อใครมี ช่วงโปรโมชั่นมีส่วนลดต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะถูกกว่านี้ครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะใครที่สนใจ แล้วเจอกันใน EP ต่อๆไปครับสำหรับการถอดน็อตสนิม